ครับท่านผู้ชมครับ เรื่องหนึ่งที่มีความสำคัญกับพี่น้องเกษตรกร และก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของเกษตรกรรม คือการที่ต้องดูแลสุขภาวะของตัวเอง ตอนนี้ที่เราจะพูดคุยกันก็เป็นเรื่องของสุขภาพนะครับ ในวิถีของแพทย์วิถีธรรมกับหมอเขียวนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องว่าเราจะดูแลสุขภาพอย่างไรจำเป็นครับที่พี่น้องเกษตรกรนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ผลิตเนี่ยนะครับ จะต้องดูแลแล้วก็พึ่งตนเองในเรื่องของสุขภาพ เรื่องราวที่เราจะพูดคุยกันหรือว่าจะได้ชมในวันนี้นะครับ เราจะได้ชมถึงแนวคิดของการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับ แนวคิดที่จะดูแลในเรื่องของอาหาร แนวคิดที่จะดูแลกันในเรื่องของร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ในการที่จะ พัฒนาตัวเองนะครับ ให้มีความแข็งแรงทางด้านสุขภาพกาย แล้วก็จิตใจที่เข้มแข็ง เพราะเรื่องสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าเกษตรกรมีสุขภาพที่แข็งแรง เราก็สามารถทำการเกษตร สามารถทำการผลิตได้เป็นอย่างดี การดูแลสุขภาพก็เป็นปัจจัยเบื้องต้น เป็นเรื่องเบื้องต้นนะครับ ที่เราต้องให้ความสำคัญกัน เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่เราจะได้ดูวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นบทเรียน แล้วก็น่าจะได้เป็นข้อมูลในการที่จะดูแลสุขภาพของตัวเอง เชิญติดตามนะครับกับแพทย์วิถีธรรมกับหมอเขียวครับ